สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมบ้าน Centro-Suksawat พระรามสามค่ะ ที่นี่นะคะจะเดินทางมาเส้นนะคะ ประชาอุทิศ หกสิบเก้า นะคะ หรือว่าสุขสวัสดิ์ หกสิบสี่ ก็ได้นะคะ เนื้อที่บ้านนะคะ หกสิบห้าจุดเก้า ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย สามร้อย ตารางเมตรนะคะ หลังนี้นะคะเป็นหลังมุมนะคะ ได้ความเป็นส่วนตัวในหลังมุมของเราด้วยนะคะ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญไปชมด้านในบ้านกันนะคะ เข้ามาในตัวบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่จอดรถนะคะ ซึ่งมีการทำพื้นคอนกรีตสแตมป์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถจอดรถได้สองคันนะคะ แล้วก็ทำหลังคาเรียบร้อย ตรงนี้ลงเข็มด้วยค่ะ ไปชมด้านหน้าบ้านนะคะ หลังนี้ค่ะจะเป็นการต่อเติมไว้เรียบร้อยนะคะ โครงสร้างแข็งแรงค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะที่ว่าต่อเติมไว้นะคะ ลงเข็มไว้เรียบร้อย เข้ามาตรงนี้จะเป็นประตูไม้สักนะคะ ได้ปรับปรุงเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ บ้านยังไม่เคยมีคนเข้าอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นจุดนะคะ เป็นโถงห้องรับแขกนะคะ ซึ่งสูงสองชั้นเลยค่ะ แล้วก็มีตัวกระจกนะคะ ตรงนี้ทั้งหมดสี่ด้านเลยนะคะ ด้านหน้าชั้นบนแล้วก็ด้านข้างด้วยนะคะ จากกว้างขวางมากเลยนะคะ เดินเข้ามาด้านในนะคะ ตรงนี้จะเป็นเอ่อเป็น living room เหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเป็นทีวีติดตั้งทีวีหรือว่าทำเป็นห้องออกกำลังกายอะไรก็ได้นะคะ ตรงโซนนี้นะคะจะเป็นโซนของแบบเคาน์เตอร์ครัวนะคะ เป็นครัวฝรั่งค่ะ หลังนี้นะคะจะมีห้องนอนชั้นล่างนะคะ ภายในห้องนะคะก็มีการทำห้องสำหรับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุไว้นะคะ มองออกไปนะคะ ตรงด้านที่จอดรถได้นะคะ หรือจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้เช่นกันนะคะ ในส่วนห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ห้องน้ำแขกค่ะ ก็จะมีทั้งเอ่อเป็นห้องอาบน้ำด้วยในตัวนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะมีการติดตั้งนะคะ เป็นระบบเครื่องทำน้ำร้อนแล้วก็น้ำร้อนน้ำเย็นแยกไว้แล้วนะคะ ในส่วนของตรงเคาน์เตอร์ครัวนะคะ ก็มีการติดตั้งนะคะ เป็นท่อน้ำดีแล้วก็น้ำทิ้งไว้แล้วนะคะ ออกมาตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนที่ออกไปส่วนด้านหลังบ้านนะคะ ก่อนทางขึ้นชั้นสองนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นสองกันค่ะ ก็จะมีส่วนที่เป็นโซนเป็น Family เล็กๆนะคะ มาต่อนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องนี้นะคะจะสามารถมองเห็นในส่วนนะคะที่เป็นตรง Family Room ข้างล่างนะคะ หรือเป็น Living Room ข้างล่างได้ค่ะ จะเป็นห้องกระจกนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะจะมีโซนที่แบ่งออกมาตรงนี้ค่ะ เพื่อมองไปเห็นตรงหน้าบ้านนะคะ แยกโซนไว้ชัดเจนนะคะทำเป็นห้องนอนนะคะ ตรงนี้ค่ะเราอาจจะทำเป็นห้องนอนที่แบบแยกโซนออกมาเลย ด้านนี้นะคะจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเป็น walk-in closet ไปนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ ในส่วนห้อง master bedroom นะคะ ก็จะมีแอร์ฝังฝ้าไว้นะคะ ซึ่งที่นี่จริงๆแล้วอะค่ะจะมีแอร์ทั้งหมด เจ็ด เครื่องนะคะ เดินมาชมห้องที่สองนะคะอ่าห้องนี้นะคะก็จะเป็นโซนด้านหน้าบ้านเหมือนกันนะคะอ๋อลืมบอกไปค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะหันหน้าทางทิศใต้นะคะ ซึ่งก็เป็นทิศที่รับลมนะคะ ส่วนห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนชั้นสองค่ะ ก็จะมองเห็นนะคะบริเวณของที่จอดรถนะคะ จะเป็นตรงนี้คือเป็นส่วนของหลังคาจอดรถค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ซึ่งจะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านหลังบ้านนะคะ และนี้นะคะก็เป็นจุดห้องน้ำนะคะ บนชั้นสองนะคะ ซึ่งเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะคะ ระหว่างห้องนอนเล็กนะคะ ทั้งสองห้องนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับบ้านหลังนี้นะคะเซนโทนะคะพระรามสามสุขสวัสดิ์ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยถือว่าเต็มมากๆเลยค่ะ มีห้องครบครันเลยนะคะ ถ้าสนใจยังไงนะคะ ติดต่อนัดมาได้นะคะที่เพจ Nutty Property Consultant นะคะ หรือจะโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ